สวัสดีครับ ครับ ผมชื่อนาย Kittisak Rawichai รหัส ศูนย์ศูนย์หก ไฟฟ้ากำลังปวสสองทับหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิรติกำเนิดสูง รหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์เจ็ด ปวสสองทับหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิตติน ดิลกวัฒนาภรณ์ครับ ช่างไฟฟ้ากำลัง ปวสสองทับหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สองครับ
วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นักเรียนนักศึกษาที่นี่นะครับ ว่าพบเจอกับปัญหาอะไรและจะแก้วิธีปัญหายังไงครับ พร้อมแล้วไปนะครับ
ครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ปัญหาในในวิทยาลัยครับ ว่าผมชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อรามครับ
ครับผมอยู่อยู่แผนกอะไรครับ
เอ่อช่างยนต์ครับ
พี่อยากจะทราบว่าปัญหาในวิทยาลัยในในมหาวิทยาลัยเนี่ยในในวิทยาลัยเนี่ยผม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 ไปเจออะไรมาครับ
เจอการสูบบุหรี่ในห้องน้ำครับ
ครับ แล้วผมมีวิธีแก้ปัญหายังไงครับผม
อ่ารณรงค์ให้ช่วยงดสูบบุหรี่แล้ว ครับผม
อ๋อ งั้นจบแค่นี้แค่นี้ครับขอบ
ไปครับ วันนี้ก็จะมาถามสัมภาษณ์คนที่สองนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อธนกิจครับ อยู่แผนกก่อสร้างครับ
ครับผม อันนี้ในวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายนี่ส่วนมากเจอปัญหาอะไรครับ
ขยะครับผม
แล้วเรามีวิธีแก้ไขปัญหายังไงครับ
รบกวนทิ้งให้เป็นที่ครับ วิทยาลัยเทคนิคเชียงรายได้สวยงามขึ้นครับ
ขอบคุณครับ ไปครับอ้าวปัญหามาถามคนที่สามนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อศักดินนท์ครับ
อยู่แผนกอะไรครับ
แผนกช่างกลครับ
อยากทราบว่าในปัญหาเทคนิคเชียงรายนี่ที่เจอมามีอะไรบ้างครับ
ไอ้ท่อเสียงดังครับท่อรถครับ
อ่าอยากให้แก้ปัญหายังไงครับผม
ไอ้อยากให้มีมาตรการการตรวจเสียงท่อทุกอาทิตย์นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์น้องน้องน้องคนที่สี่นะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาปอครับ
ครับ อยู่แผนกอะไรครับ
ช่างเชื่อมครับ
น้องได้พบเจอปัญหาเกี่ยวกับในวิทยาลัยอะไรบ้างครับ
การจอดรถไม่เป็นระเบียบครับ
ครับ น้องมีวิธีแก้ปัญหายังไงครับ
จอดให้เป็นระเบียบแล้วก็ ไปจอดข้างนอก
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ไปนะครับ ก็จะมาสัมภาษณ์คนสุดท้ายครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเฟซครับ
อยู่แผนกอะไรครับ
ไฟฟ้ากำลังครับ
เอาอยากทราบว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้างในเทคนิคเชียงรายครับผม
ปัญหาห้องน้ำครับ ห้องน้ำเหม็นครับ
เรามีวิธีแก้หาปัญหายังไงบ้างครับ
เอ่อทำความสะอาดห้องน้ำครับ
อ๋อขอบคุณครับ ก็พวกเราจะมาสรุปปัญหาทั้งหมดให้ฟังนะครับ ปัญหาแรก ปัญหาสูบบุหรี่ในห้องน้ำครับ การแก้ปัญหาคืองดสูบและทำตามกฎระเบียบครับ ปัญหาที่สองปัญหาทิ้งขยะ ไม่เป็นที่เป็นทางครับ ควรทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางมากขึ้นครับ เพื่อจะให้ ดูสะอาดหูสะอาดตามากขึ้นครับ ปัญหาที่สามครับ เป็นปัญหาท่อดังครับผม รณรงค์ให้ไม่ให้แต่งท่อครับผม ขับรถโดยไม่เบิ้ลท่อหรือว่าอะไรให้เสียงดัง และสร้างความรำคาญให้แก่ผู้อื่นครับ ปัญหาที่สี่ครับ ปัญหาการจัดระเบียบครับ ของการจอดรถครับผม การจอดรถไม่เป็นระเบียบก็อยากให้แก้ปัญหาตรงนี้ครับเพราะอยากให้จอดให้เป็นระเบียบมากขึ้นครับผม ปัญหาสุดท้ายนะครับ เป็นปัญหา ความสะอาดของห้องน้ำครับ อยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาดมากขึ้นครับ โดยปัญหาทั้งห้านี้ก็จะแก้ไขโดย วิธีการสันติวิธีครับผม ขอบคุณครับ